4. จตุรเทพสสส ลงพื้นที่แลกเปลี่ยนเรียนรู้ บทเรียนและความสำเร็จ การจัดการปัญหาลดปัจจัยเสี่ยงด้านสุขภาพ
มีโอกาสมาเยี่ยมชุมชนที่ สระพัฒนาอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมก็เป็นชุมชนที่มีความหลากหลายทางวัฒนธรรม ซึ่งตรงนี้จะสร้างความเข้าใจถึงความต้องการถึงปัญหาของแต่ละกลุ่มได้โดยเฉพาะ
การสื่อสารการมีส่วนร่วมกันของคนในชุมชนเนี่ยนะครับก็จะมีข้อมูลเป็นเรื่อง ฐานใหญ่ก็ไม่ว่าจะเป็นปัญหาทางสุขภาพโรคไม่ติดต่อเรื้อรังหรือ NCD ยาเสพติดนะครับรวมถึงเรื่องของ โรคภัยต่างๆนะครับเพราะฉะนั้น การที่จะแปลงเรื่องที่มันยากทางวิชาการเนี่ยมาเป็นเรื่องที่ง่ายๆในคำของชาวบ้านเพื่อให้ชาวบ้านได้เข้าใจ ก็จะเป็นหน้าที่ของบุคลากรในระดับของรพสต.
ก็ตรงกับเป้าหมายยุทธศาสตร์สสสนะครับคือเอาชุมชนเป็นฐาน เพราะฉะนั้นในระดับตำบลเนี่ยครับเรามีรพสตที่เข้มแข็ง หมออนามัยที่เข้มแข็งนะครับรวมกลุ่มกัน อันนี้ตรงเป้ามากนะครับที่กลุ่มเป้าหมายร่วมกันขับเคลื่อนให้เกิดสุขภาวะในระดับตำบลหมู่บ้าน
ถ้าเราตั้งใจที่จะลดละเลิกนะฮะเหล้าบุหรี่ไฟฟ้าบุหรี่และก็สิ่งเสพติดครับก็เชื่อมั่นว่าในชุมชนนั้นสามารถที่จะแก้ไขได้เพราะความตั้งใจจริงและก็ความร่วมมือของพี่น้องในชุมชนนั้นครับ
ไข่ดำสุขภาพดีเฮ้